ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับนะก็สวัสดีปีใหม่นะครับ นะที่ผ่านมาหายหน้าหายตาไปไม่มีอะไรมากครับ เน็ตหมดนะครับนะแล้วก็ปิดช่วงสงกรานต์พอดีนะครับ ก็เลยรอดูตลาดนะครับจันทร์อังคารนะครับนะตอนนี้ก็เวลาที่อัดคลิปก็อยู่ที่ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีของวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับสำหรับวันที่ หก พฤษภานี้นะครับ ดี อาร์ จะขยายเวลาซื้อขายนะครับ นะฮะก็ใน ดี อาร์ ฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับนะ แล้วก็ฝั่งยุโรปนะครับก็จะซื้อขายได้ ทั้งสอง session เลยนะครับก็คือตั้งแต่ ช่วงกลางวันนะครับ สิบโมงถึง สี่โมงครึ่งตอนตลาดเปิดปกตินั่นแหละครับแล้วก็ช่วงกลางคืนครับ สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ตีสามนะครับนะ ก็ในช่วง summer time นะครับก็ตลาดหุ้นสหรัฐก็ปิดประมาณนี้นะครับประมาณตีสามนะครับนะ ก็เท่าที่ไล่ดูก็ มันก็เอื้อประโยชน์นะครับสำหรับนักลงทุนที่ต้องการจะจะซื้อหุ้นต่างประเทศนะครับนะฮะก็อย่างที่ผมได้ได้ให้ความคิดความเห็นนั่นแหละนะครับว่า ว่าหุ้นไทยเสียเวลานะครับนะ วันนี้ผมก็ยังคิดแบบเดิมนะครับ นะแม้ว่า หลังจากนี้เนี่ยนะตลาดหุ้นไทย สามารถ rebound ได้ก็จริงนะครับแต่ผมเชื่อว่า เปอร์เซ็นต์ในการขึ้นเนี่ย ก็แม้ว่าจะฐานต่ำนะครับแม้ว่าหุ้นไทยเรา SET Index เราจะฐานต่ำนะครับหุ้นไทยหลายๆตัวจะฐานต่ำแต่ผมเชื่อว่าเปอร์เซ็นต์การขึ้น ไม่ได้สูงไปกว่าหุ้นต่างประเทศนะครับนะเท่าที่ผมคิดนะครับ ดังนั้นเนี่ยเป็นไปได้ครับลองพิจารณาดูครับนะลองลองเปิดโอกาสให้กับตัวท่านเองดูนะครับนะท่านท่านอย่าบอกว่าท่านไม่รู้จักหุ้นต่างประเทศไม่น่าจะใช่ครับหลายท่านก็น่าจะรู้จักอ่าวีซ่าบัตรวีซ่าบัตรบัตรมาสเตอร์การ์ดนะครับหลายๆท่านก็น่าจะรู้จักโค้กกับเป๊ปซี่นะครับหลายๆท่านก็น่าจะรู้จักอ่ายูนิโคลนะครับหลายๆท่านเนี่ยนะครับโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีนะครับน่าจะรู้จักหลุยส์วิตตองแอร์เมสนะครับ หลายๆท่านก็น่าจะรู้จักเสี่ยวมี่นะครับเทนเซ็นนะครับอาลีบาบานะครับนะอะไรเหล่านี้นะฮะ ดังนั้นเนี่ยคนที่คนที่อยู่ในตราสาร ดี อาร์ อยู่แล้วนะครับนะ อย่างที่เห็นครับไม่ว่าจะเป็นนักลงทุน คือคุณจะลงทุนจริงๆหรือคุณจะเป็นอ่าเล่นสั้นนะครับคุณจะเล่นสั้นหรือคุณจะซื้อถือยาวเนี่ยลองคิดดูง่ายๆครับ สำหรับนักเก็งกำไรที่คุณเล่นหุ้นราคาหลักบาทอย่างเงี้ย คุณไปผมแนะนำซื้อ ดี อาร์ ดีกว่าไหมอาลีบาบา นะครับหรือแม้แต่ บี วาย ดี อย่างเงี้ยครับก็หลักหลักบาทหนึ่งเหมือนกันนะครับหลักบาทสองบาทเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยมันจะดีกว่าไหมถ้าเกิดราคามันพอๆกับหุ้นเก็งกำไรแต่คุณภาพดีกว่ามาก นะครับผมก็ฝากไว้ให้คิดแล้วก็ประชาสัมพันธ์ไว้นะครับนะดังนั้นมาสรุปภาพรวมกันครับ ที่เกิดขึ้นในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับตั้งแต่พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์แล้วก็ตอนนี้นะครับนะคืนนี้ยังไม่รู้นะครับจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับ แต่ที่ผ่านมานะครับในช่วง สี่ห้า วันมาเนี้ยนะครับหนึ่งก็คือนะครับสหรัฐระงับแผนการขึ้นภาษีชั่วคราว เก้าสิบ วันเพื่อเจรจานะครับสองคือยกเว้นภาษีสำหรับสมาร์ทโฟนคอมพิวเตอร์แล้วก็สินค้าอิเล็กทรอนิกส์บางประเภทที่นำเข้าจากจีนเป็นส่วนใหญ่นะครับสามประเมินความเป็นไปได้ที่จะขึ้นภาษียาแล้วก็เซมิคอนดักเตอร์นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับปี สองพันยี่สิบสี่ จะเห็นนะครับว่าตลาดหุ้นไทยเรานะครับลบประมาณ ยี่สิบจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะที่ ตลาดโลกนะครับสีน้ำเงินนะครับ เอ็ม เอส ซี ไอ World นะครับบวก สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยครับบวก สิบสามจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับนะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับไล่เหตุการณ์มาดูนะครับนะฮะก็จะเห็นครับว่าไทยเรา underperform ตลาดโลกนะครับอ่ะต่อครับ มาถึงปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ก่อนหน้านี้นะครับ Set Index เราลบ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเกือบ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลือลบ สิบเก้าจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ แล้วก็ เอ็ม เอส ซี ไอ World นะครับสีน้ำเงินนะครับลบ ห้าจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ครับลบ แปดจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นคนที่ถือหน่วยลงทุน นะที่เป็นกองทุน ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับคุณน่าจะลบประมาณนี้น่าจะลบ แปดจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ แย่สุดคือตอนสัปดาห์ที่แล้วนะสัปดาห์ช่วงสิ้นอ่าอ่าสิ้นเดือนมีนาอ่าต้นต้นเดือนเมษายนนะครับลบถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ rebound ขึ้นมานะครับจะสังเกตได้ชัดนะครับว่าเอาแค่ช็อตการ rebound ตรงนี้เห็นไหมฮะว่าเราก็ ด้อยกว่าโลกนะครับพอเขาจาก สิบหก เหลือ แปด เห็นไหมฮะของเราเนี่ยจาก ยี่สิบสาม มาเป็นลบ สิบเก้า เห็นไหมฮะนะครับซึ่งก็เดี๋ยวรอลุ้นดูครับว่าในช่วงวันพุธพฤหัสศุกร์นะครับเราจะไล่ตามตลาดโลกหรือเปล่านะครับนะซึ่งผมก็ไม่อันนี้พูดตรงๆนะครับไม่อยากจะคาดหวังสักเท่าไหร่นะครับคือโอเคละหวังว่าฟื้นตัวแหละแต่ถามว่าจะถึงขนาดโอ้โหไล่ราคาดีกว่าตลาดโลกอะไรขนาดนั้นไหมนะครับ ผมก็ไม่ได้คาดหวัง นะครับไม่ได้คาดหวังอย่างนั้นนะฮะแต่ก็หวังให้ขึ้นแหละนะครับแต่ก็ไม่ได้คาดหวังว่าแบบจะขึ้นแรงขอให้เท่าตลาดโลกก็ดีมากแล้วนะครับในความคิดของผมนะนะครับ ทีนี้ในทางเทคนิคครับดูแบบง่ายๆครับนะฮะก็เส้นค่าเฉลี่ยสิบสัปดาห์นะครับของ Set Index จะอยู่ที่สัปดาห์นี้นะสัปดาห์นี้นะครับเนี่ยสัปดาห์หลังสงกรานต์เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ จุดนะครับขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับนะก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า จุดนะครับประมาณนะกะกะเอานะครับนะ ดังนั้นเส้นค่าเฉลี่ยสิบสัปดาห์นะครับไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม เอ อี เอ็ม เอ หรือ ดี เอ็น เอ อ่า ดี เอ็ม เอ หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยมันก็จะต่างกันเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ในทางปฏิบัติก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับนะ ขณะที่เรามาดูหุ้นต่างประเทศครับ หุ้นต่างประเทศจาก Apple นะครับ เส้นค่าเฉลี่ย สิบ สัปดาห์อยู่ที่ สองร้อยสิบสี่ เหรียญนะครับ Nvidia ครับ เส้น สิบ สัปดาห์อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า เหรียญครับ ก็คาดหวังว่าจะผ่านขึ้นไปได้ครับ เพราะวันก่อนมีปัจจัยเรื่องของการยกเว้นภาษีสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมครับ เพราะว่า อ่า Apple เนี่ยนะครับ สินค้าส่วนใหญ่ผลิตในจีนนะครับ ดังนั้นมันกระทบแน่นอน ก็เลย Apple เลยเปิดกระโดดแล้วแล้วขายลงมาก่อนนะครับ เดี๋ยวที่เหลือก็รอดูว่า Apple เนี่ยจะสามารถฟื้นตัวกลับไปได้ไหมในสัปดาห์นี้นะครับนะฮะส่วน Nvidia ก็เหมือนกันนะครับนะฮะว่าจะฟื้นตัวได้ไหมนะครับนะก็อาจจะต้องพึ่ง เอ เอส เอ็ม แอล นะครับที่จะประกาศงบในวันพรุ่งนี้นะครับ ถ้าเกิด demand ของ เอ ไอ ยังแข็งแรงนะครับ ก็อาจจะเป็นปัจจัยบวกสำหรับ Nvidia ก็ได้นะครับนะพรุ่งนี้ติดตามติดตามกันดูนะครับนะ นะครับ ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นครับนะเรื่องของ อ่าแรงขายในตลาดพันธบัตรนะครับนะฮะเรื่องของภาษีนี่แหละครับนะทำให้เกิดความไม่เชื่อมั่นในในตัวของพันธบัตรอเมริกันใช่ไหมครับ เกิดแรงขายในตลาดพันธบัตรแล้วดอลลาร์อ่อนนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมา เมื่อดอลลาร์อ่อนก็เป็นจังหวะที่ทองชูดพอดีนะครับ เหตุเกิดอยู่ประมาณ สาม วันทำการนะครับ ก็คือวันพุธพฤหัสและศุกร์นะครับนะฮะก็พอเข้าสัปดาห์นี้ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อครับนะว่า ว่าจะ มีอะไรคืบหน้าไหมนะครับ สถานการณ์จะยังคงเป็นแบบเดิมไหม ทองคำจะค้างอยู่ข้างบนไหม หรือว่าจะสวิงลงมา หรือว่ามีปัจจัยบวกให้ดอลลาร์กลับไปแข็งค่านะครับเงินกลับเข้ามาซื้อ พันธบัตรอเมริกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็รอดูหน้างาน นะครับนะรอดูหน้าการ เพราะว่าการวิเคราะห์ในช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมาคือ นั่นคือ สามสี่ วันนะครับ ดังนั้นหลังจากนี้ก็ต้องดูตลาดนะครับว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงนะครับ ตลาดจะตอบสนองยังไงนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างสะท้อนในราคาเลยครับ ยังไงก็เห็นครับ ยังไงก็เห็นครับว่ามีการวกกลับหรือไม่นะครับ หรือว่าจะแนวโน้มจะดำเนินต่อไปอีกสักสัปดาห์หนึ่งสองสัปดาห์นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับนะ ดังนั้นเนี่ยในภาพใหญ่เนี่ยผมก็ยังคาดหวังเหมือนเดิมนะครับนะฮะคาดหวังว่า อย่างที่ผมคาดเลยครับ คาดหวังมานานแล้วนะครับ ว่าในช่วงเวลานี้นะครับจะเป็นจุดต่ำสุดของปี สองพันยี่สิบห้า ผมคาดหวังอย่างนั้นนะครับ หลายๆท่านอาจจะไม่เชื่อไปลองฟังคลิปเก่าๆก็ได้ นะครับนะผมประเมินอย่างนั้นนะครับ ดังนั้นตอนนี้ก็รอลุ้นดูครับว่าสัปดาห์นี้ตลาดจะเป็นยังไง ขอบคุณทุกท่านมากนะครับนะแล้วก็เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ